ก็กราบสวัสดีนะครับ ผมจะมาแจก skin ใน คอมเมนต์ที่เขาขอนะครับ คอมเมนต์ว่าอยากได้ skin ตัวนี้ นี่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ใครที่ลง skin ตัวเกมนี้ไปนะครับ ที่ว่า แบบว่า หาตัวแบบนี้ไม่เจอนะครับ กดตรงที่ลูกศรปืนนะครับ ลูกศรปืน ย้ำๆไปนะครับ กดย้ำๆมันก็จะขึ้นมาเด้งให้เป็นหน้านี้นะครับ เลือกปืนได้นะครับ จะเป็นระเบิด ลองดูนะ เดี๋ยว โอ้ บึ้มโอ้เกือบตาย ไอ้เนี่ย ปึ้ม แดก นี่นะครับ กดโทรศัพท์กดไปที่ลูกศรโทรศัพท์นะครับ ก็ skin นี้ก็มีแค่นี้นะครับนี่ แล้วก็หลังแค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า skin แจกแค่นี้ละกันทุกคน